คนนะคะขอเรานะคะเข้ามาว่าสอนหน่อยนะคะ นี่นะคะเขาบอกให้เรานะคะสอนหน่อยนะคะ คลิปนี้เลยนะคะนี่นะคะที่เขาบอกว่าทำแป้นพิมพ์ที่หายไปได้ยังไงอะสอนหน่อยนะคะแล้วก็เลยตอบกลับไปนะคะว่าได้เลยโอเคค่ะเราจะมาสอนนะคะ อย่างแรกก็คือให้เรานะคะ ตามหาคลิปอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะใช้เป็นแบบแป้นพิมพ์อะไรพวกนี้อ่ะหลังจากนั้นเลยนะคะ เราก็กดไปที่ ไอ จี นะคะ ไอ จี นะคะ คนที่มี ไอ จี ก็สามารถทำตามหรือว่าจะทำแบบอื่นๆที่เราเคยทำแล้วได้นั่นเองนะคะ กดเข้าไปใน ไอ จี ของเรานะคะแล้วเราก็กดออกนะคะ กดไปที่รูปกล้องตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นรูปกล้องตรงนี้ให้กดเข้าไปเลย แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรา ให้เรากดลงมาที่ตรงนี้เลยนะคะ กดลงไป กดไอ้ที่มันบวกวิดีโอแล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เป็นแป้นพิมพ์ของเราเช่นนี้นะคะ อันนี้สมมุตินะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะหาอันที่มันไม่มีเนาะ อันนี้ละกันค่ะ แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มหนึ่งแล้วก็กดถัดไป ขออนุญาตใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะคะ ถ้าจะใส่เอฟเฟกต์ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกอันที่เราชอบนะคะ กดนะคะ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดไปหนึ่ง ปรับสีได้นะคะ นี่นะคะ ปรับได้นะคะ สี นี่คือคือมันปรับได้เยอะ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตรงรูปอักษรตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่ตัวอักษรอันนี้นะคะ เป็นอันที่สี่นั่นเองค่ะ แล้วก็พิมพ์อะไรนะคะแล้วเราก็กดให้มันมันจะมีหกสีดำนะคะ แล้วก็กดอันนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็กดเห็นไหม แล้วก็กดคำว่าเสร็จ เลือกเวลาข้างล่างนะคะ ก็กดเช็คถูกนะคะ แล้วก็ จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาใหม่เลย ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้เลย บันทึกนะคะ เสร็จแล้วแค่นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ